สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเพลง On My Way นะคะ หลังจากที่ทุกคนได้ฟังกันไปแล้วนะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ฟังแล้วก็อาจจะมีหน้าชากันไปบ้างนะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะ ดราม่าอะไรต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นที่ลอนดอนหรือที่ปารีสแฟชั่นวีคนะ ซึ่งแอดมองว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีดราม่าก่อนหน้านั้นมามากมายนะ ที่ได้เก็บสะสมไว้เยอะๆนะ ตั้งแต่ก่อนที่จะออกอัลบั้ม Magic Man ใช่ไหมคะ แล้วก็ระหว่างที่ทำ World Tour ด้วย ก็จะมีเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่คิดว่าน่าจะกดดันพอสมควรสำหรับต้าหวังนะ พอหลังจากจบงาน Paris Fashion Week ค่ะ เพลง On My Way ก็ออกหลังจากจบงานนั้นได้เพียงไม่กี่วันนะคะ ที่แอดบอกว่าหลายคนอาจจะหน้าชา นั่นก็หมายความว่าหลายๆคนนะคะที่ผ่านมาเนาะ แจ็คสันก็พยายามจะ present ความเป็นตัวตนของเขาอีกด้านหนึ่งให้แฟนเพลงได้เห็นอยู่นะ ก็บางคนก็ออกอาการค่ะ เท่าที่แอดสัมผัสได้ก็คือออกอาการรับไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าผิดหวัง fail กับ JACKSON WORLD ที่เป็นแบบนี้ รวมถึงมาเจอดราม่าที่ลอนดอนใช่ไหมคะ ยิ่งเพิ่มกระแสความไม่พอใจให้กับหลายๆคนมากๆเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่ามันจะมากมายอะไรนะคะ ก็แอดก็ฟังแล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ ถ้าเราเข้าใจพื้นฐานความเป็นคนจีนแล้วพื้นฐานการที่คนจีนถูกมองจากประชาคมโลก ทุกคนก็จะรู้เลยว่า JACKSON WORLD กำลังพูดถึงในจุดไหนนะ ก็เพลงนี้ฟังเผินๆอาจจะเอ๊ะฟาดแอนตี้หรือเปล่า แต่ถ้าเราฟังดีๆนะคะทุกคน เพลงนี้เปรียบเสมือนคำขอร้องของ JACKSON WORLD เลยนะ ก็อย่างที่ JACKSON WORLD ได้บอกค่ะว่าเพลงนี้นั้นมีความหมายกับเขามาก แล้วก็สร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่ต่อตัวของเขามากเลยทีเดียว ซึ่งเขาย้ำนะคะว่าเพลงนี้มีความหมายกับเขามากๆ ซึ่งในเพลงนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น2 part ค่ะ นั่นก็คือ part แรปและ part ร้องนะ ใน part แรปก็จะเป็น part ของ Epik High ค่ะ แล้วก็ใน part ร้องนะคะ ก็จะเป็นท่อนร้องของ JACKSON WORLD นะ ที่แอดเลือกทำเพลงนี้ตอนนี้ก็เพราะว่าให้กระแสมันซาไปก่อนนะ จะได้ไม่ต้องปลุกกระแสอะไรขึ้นมาอีก โดยในเนื้อหาของเพลงค่ะ ก็ไม่ได้จะฟาดอะไรให้เจ็บหรือจุกนะ แต่ก็เชื่อว่าใครฟังก็ต้องมีชาบ้างแหละ สำหรับคนกลุ่มนั้นนะ ก็โดยในเนื้อหาของเพลงค่ะ ก็จะพูดถึงการที่คนคนหนึ่งนะคะกำลังดำเนินไปในทางของตัวเอง ที่เขาเลือกที่จะไปตามทางของตัวเองนะ แต่ว่าก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะ โดยเนื้อหาของเพลงก็จะบอกว่าช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหม คืออยากจะให้ฉันเจ็บปวดขนาดนั้นเลยเหรอ แต่มันก็ทำได้แค่ระคายฉันเท่านั้นแหละ ก็ไม่ได้ต้องการให้รักนะ ถึงจะเกลียดแบบก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะเราก็กำลังเดินไปในทางของตัวเอง ถ้าคุณไม่เห็นด้วยก็ช่วยปรบมือให้ผมหน่อย ผมจะได้คำนับนะ จะได้น้อมรับมันนะ ก็แบบประมาณว่าก็อ่ะช่วยส่งฉันหน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบฉันพยายามแล้วก็คือในเพลงก็บอกว่า ผมจะโค้งคำนับให้กับประตูที่พยายามเคาะแต่มันดันกลายเป็นกำแพง ก็คิดดูนะคะทุกคนว่าประตูที่เคยเปิดรับเขาเสมออะแต่วันนี้เขาพยายามเคาะให้เปิดรับในความเป็นตัวตนของเขาในวันนี้ แต่ประตูที่มันไม่เปิดอะค่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากกำแพงนะ เพราะว่าเคาะเท่าไหร่มันก็ไม่เปิด ก็คือในเนื้อเพลงก็คือทีนี้จะได้โบกมือลาไปพร้อมกับมือที่ชุ่มเลือด นั่นหมายความว่าเขาพยายามแล้ว เขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะเคาะประตูนั้น แต่มันไม่เปิดให้กับเขา ลองคิดดูนะคะว่าต้องเคาะขนาดไหน เคาะนานแค่ไหนมือถึงแตกอะทุกคน คือเขาสื่อถึงความพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะ ถ้าคุณไม่เปิดรับผมได้ ผมจะไปตามทางของผม โดยในเนื้อเพลงคร่าวๆอะค่ะ ก็ในท่อนของแจ็คสันก็จะบอกว่า ก็ยังคิดถึงวันของเราอยู่นะ แต่ในเมื่อคุณไม่ต้องการมันแล้วก็โอเคไม่เป็นไรผมก็จะไปตามทางของผมนั่นแหละ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะทุกคน ส่วนใน part ของ Epik High ก็จะเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบใช่ไหมคะว่างานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกลาใช่ไหมคะ ทุกอย่างมันก็ต้องมีวันจบลง วันนี้เขาก็จะเริ่มต้นในการเดินตามทางของตัวเองแล้ว ไม่ว่าใครจะพยายามพูดยังไง ผมก็ยังตัดสินใจที่จะเดินตามทางของผมอยู่ดี แล้วพอมาถึงท่อนใกล้ๆกลางเพลงอะค่ะทุกคน ก็จะได้ยินเสียงที่เป็นกิมมิคของเพลงใช่ไหมคะ ก็คือเสียงชัตเตอร์ เป็นเสียงชัตเตอร์ของชัตเตอร์ถ่ายภาพนะ จะเป็นเสียงชัตเตอร์การถ่ายภาพแบบรัวๆๆๆๆเลย เหมือนแบบอารมณ์เราอยู่ในปารีสแฟชั่นวีคทุกคน อารมณ์ประมาณนั้นเลย ซึ่งก็คือมันอาจจะสื่อถึงตรงไหนไม่ได้เลยนะ นอกจากช่วงเวลานั้นที่มันกำลังเกิดดราม่า แล้วก็หรืออาจจะสื่อถึงบุคคลที่อยู่ในแสงแฟลชแสงไฟในที่ที่เป็นจุดสนใจนะ แล้วก็ในระหว่างทางของเพลงอะค่ะ ก็จะมีคำเปรียบเปยที่ทำให้เห็นว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีที่มาและที่ไป มีเริ่มต้นก็ต้องมีจุดจบนะทุกคน แต่ก็ดูเหมือนว่าทุกคนก็ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีท่อนหนึ่งที่บอกว่า ผมก็แค่จะเดินจากไปเหมือนตอนที่ผมมา อย่างน้อยก็ปรบมือให้เขาให้หน่อยละกัน ผมจะได้มั่นใจขึ้นบ้าง ไอ้ความที่รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นบ้างก็หมายความว่า จะไม่ไปด้วยกันจริงๆใช่ไหม งั้นผมไปแล้วนะ เพราะว่ายังไงก็ต้องจากกันอยู่ดีอะมันเป็นเรื่องปกติอยู่ละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพลงนี้มันแอบจะซ่อนความรู้สึกเฟลไว้นิดนึงนะ สำหรับ JACKSON WONG นะทุกคน เป็นความรู้สึกเฟลบางๆค่ะอยู่ในนั้นนะ แต่ก็ยังไงก็ยังยืนยันว่าจะเดินตามทางของตัวเองอยู่ดี แล้วก็เพลงก็มาดำเนินถึงช่วงสุดท้ายค่ะ ที่เป็นท่อนร้องของ JACKSON WONG นะคะ ก็เพลงก็ร้องว่า
Please, baby, can you give me room to breathe? You don't know what it feels like to be me. Broken heart, but I like to it bleeds. Pay the price, but I give it up for free. Yeah.
ก็แปลเป็นไทยก็ประมาณว่าได้โปรดเถอะ ช่วยให้ผมมีพื้นที่หายใจหน่อยจะได้ไหม คุณไม่รู้หรอกว่าการที่มันเป็นแบบนี้มันรู้สึกยังไง หัวใจที่แตกสลายแต่ผมกลับชอบเห็นเลือดที่ไหลรินออกมา แม้มีราคาที่ต้องจ่ายแต่ผมก็อยากจะให้โดยที่ไม่ต้องเสียสิ่งใดเลย จากท่อนนี้ค่ะ เราจะรู้เลยว่านี่คือคำขอร้องของแจ็คสันนะว่า เฮ้ยได้โปรดให้แบบผมมีพื้นที่หายใจหน่อยได้ไหมอ่ะ เพราะว่าที่ผ่านมามักจะมีคนบอกว่าต้องทำอย่างนี้สิ ต้องเป็นแบบนั้นสิ ทำแบบนี้ไม่ได้คิดแบบนี้ไม่ถูก JACKSON WANG คนเดิมหายไปไหน ซึ่งท่อนเนี้ยค่ะ มันก็สื่อให้เห็นว่าคุณกำลังใช้สิ่งที่คุณเรียกว่าความรักอะบีบรัดเขาอยู่หรือเปล่า บีบเขาจนเขาหายใจไม่ออกแล้ว นี่ไงวันนี้ไงเขาขอพื้นที่ความเป็นตัวตนของเขาอะคุณรับได้ไหมอ่ะ ผมคนนั้นก็ยังเป็นผมคนนั้น แต่วันนี้ผมคนนี้ก็คือเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมเปิดเผยให้คุณเห็นไง เลิกบีบให้ผมเป็นอย่างที่คุณต้องการได้แล้ว เพราะถ้าคุณรักผม คุณก็ต้องรักทั้งก้อนที่เป็นผม คุณจะเลือกรักผมแค่ด้านเดียวแล้วบังคับให้ผมเป็นด้านนั้นคนเดียวมันไม่ได้ เพราะว่าในเมื่อทั้งหมดเนี่ยที่ผมเปิดเผยให้คุณได้เห็น มันคือผมทั้งหมด แล้วคุณไม่มีทางรู้เลยว่ามันรู้สึกยังไงที่เป็นผม ก็คือเราไม่รู้จริงๆว่ามันรู้สึกยังไงที่เป็นเขา ไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆที่เขาต้องเผชิญใช่ไหมคะ ตั้งแต่ในเรื่องของเชื้อชาติ ในเรื่องของแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในชีวิตเขามาตลอดในชีวิตการเป็นศิลปินของเขาอะค่ะ ในภาวะแรงกดดันต่างๆ เราไม่รู้เลยว่าเขาเจอกับอะไรมาบ้างนะทุกคน แล้วก็ประโยคต่อไปนะคะ broken heart but I like the way it bleeds นะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายทั้งหมดเท่าไหร่ แต่ว่าเข้าใจว่า broken heart คือหัวใจแตกสลายแน่ๆ หัวใจแตกสลายแต่ผมกลับชอบที่ได้เห็นเลือดไหลรินออกมา ประโยคต่อไปก็คือ pay the price but I gave it all for free ใช่ไหมคะ ประโยคนี้ก็สำหรับแอดรู้สึกสะเทือนใจนะ แม้มีราคาที่ต้องจ่าย แต่ผมก็อยากให้โดยไม่ต้องเสียอะไร อย่างที่เรารู้ค่ะว่าไอดอลเกาหลีก็จะเป็นระบบเด็กฝึกใช่ไหมคะ ก็มันอาจจะไม่ได้แย่สำหรับคนเกาหลีใช่ไหมคะ ที่มีบ้านที่อยู่ที่นั่นใช่ไหม แต่สำหรับคนที่เป็นต่างชาติอะค่ะ อย่างแจ็คสัน อย่างมาร์ค หรือว่าอย่างน้องแบมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องห่างบ้านใช่ไหมคะ จากครอบครัว แล้วอย่างที่เรารู้ค่ะ ว่าแจ็คสันนะคะเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ เด็กฝึกจะต้องเสียอะไรหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาการเรียน แล้วก็ห่างไกลจากครอบครัวอย่างที่บอกใช่ไหมคะ นี่คือราคาที่เขาต้องจ่าย โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งเขาจะได้เดบิวต์หรือเปล่า ซึ่งมันเป็นการจ่ายราคาที่แทบจะไม่เห็นผลตอบแทนด้วยซ้ำนะทุกคน ซึ่งประโยคต่อไปเขาก็บอกว่าเขาอยากจะ ให้โดยที่เขาไม่ต้องเสียอะไรไปเลยทุกคน ถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่ได้อยากห่างไกลครอบครัว ไม่ได้อยากเสียดายโอกาสในหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่เขาเลือกตั้งแต่แรก หรือว่าการใช้ชีวิตวัยรุ่นที่มันก็ต้องขาดหายไปนะ ถ้าเทียบกับเราแล้วอะที่เราได้รับความสุขจากเขามาฟรีๆ โดยที่แทบจะไม่ต้องเสียอะไรเลยอะก็อย่างที่เราเห็นค่ะ ก็ดูแจ็คสันจะเป็นคนขี้เหงานิดนึงนะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องห่างครอบครัวมานะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ จริงๆแล้วแจ็คสันไม่ใช่คนที่ซับซ้อนอะไรเลยนะ เขาเป็นคนที่แสดงออกทุกอย่างอย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสุข เศร้า งอน โมโห เกรี้ยวกราด หรือว่าแสดงความรักเขาชัดเจนในทุกๆความรู้สึกของเขานะ ฉะนั้นมันไม่แปลกค่ะที่วันนี้เขาจะสื่อสารกับเราตรงๆว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแบบไหน จริงๆแล้วในอีกด้านหนึ่งในชีวิตเขาเป็นแบบใด เขาถึงแสดงออกมาให้เราเห็นในทุกๆด้าน ถ้ามองอีกมุมนึงนะทุกคน วันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่เหมือนวันตัดเชือกอะว่าโอเค ใครจะไปต่อกับผม หรือใครจะไม่ไปต่อกับผม ก็ในตรงนี้แหละ ก็ในทุกกระแสทุกอย่างทุกความคิดเห็นก็อย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะ จริงๆเขารู้ทุกอย่าง แต่แอดก็อยากจะบอกทุกคนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลค่ะ เขาสามารถคิด สามารถพูด สามารถทำอะไรก็ได้ แล้วสิ่งที่เราเห็นจากแจ็คสันนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแจ็คสันผลิตออกมาเป็นผลงาน เขาไม่ใช่คนที่จะออกมาตอบโต้อะไรพร่ำเพรื่อ เขาจะพูดในสิ่งที่เขาต้องการที่จะพูดในเวลาที่เหมาะสมที่จะพูดเท่านั้น อย่างที่เราเห็นนะคะว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ แจ็คสันได้เจอกับอะไรมาบ้าง นี่แอดไม่ได้พูดถึงแค่ตอนดราม่าที่ลอนดอนและปารีสนะ คือก่อนหน้านั้นตลอดช่วงเวลาที่เป็น GOT7 นะคะ มันมีแรง ต้าน แรงเสียดทาน แล้วก็ผลกระทบ ที่เกิดขึ้นกับแจ็คสันโดยตรงเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะจนทำให้ แจ็คสันมีชุดรูปแบบความคิดที่แตกต่างจากคนอื่น ก็ขอแสดงความเคารพนะคะ กับคนที่ไม่ได้มีความคิดเห็นตรงกับแอดนะ ก็อย่างที่แอดบอกค่ะ ทุกคนมีสิทธิ เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่จะคิดอะไรก็ได้ พูดอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ แต่ขอให้สิทธินั้นไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้แจ็คสันที่จะผลิตผลงานดีๆต่อไป ก็จะรอคอยติดตามผลงานของแจ็คสันตลอดไปนะ วันนี้ยาวมากๆ แล้วก็เป็นคลิปที่รู้สึกว่ายากมากๆสำหรับแอดก็ ไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ <laughs> ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้แจ็คสันและทุกๆคนเลยนะคะ ในการใช้ชีวิตต่อไป ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
My job today, yeah, quit my job today. Tell the boys I'm on my way. 'Cause I'm sick of singing love songs.